สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมา ทำเมนูกิ่วกะหล่ำกันนะคะ ตอนนี้กำลังทอดตะกัวอยู่ค่ะ ตะกัวที่เราใช้เป็นตะกัวขาวนะคะ ทอดตะกัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา ทอดกะหล่ำกันค่ะ ทอดกะหล่ำนะคะ การทอดกะหล่ำจะทำให้ กะหล่ำปีหอมนะคะ และกิ่วของเราก็จะได้อร่อยค่ะ แล้วเนื้อกะหล่ำปีก็จะได้ไม่เละด้วยค่ะ แต่ตอนทอดต้องระวังหน่อยนะคะ วิธีการทำคือ ล้างกะหล่ำให้เรียบร้อยแล้วก็ไปผึ่งให้แห้งนะคะ แล้วมาทอดนะคะ นี่คือกะหล่ำปีที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่คือกะหล่ำปีที่เราทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาสะเด็ดน้ำมันไว้ในตะแกรงค่ะ เราตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ หม้อของเราตาจระเข้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ใช้มานานกว่า 30 ปีเลยค่ะ ยังไม่มีโฆษณานะคะ แต่อยากบอกว่าตาจระเข้ ตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วนะคะ เราจะมาใส่ตะกัวกันค่ะ ตะกัวที่เราทอดไว้นะคะ กิ่วกะหล่ำอันนี้จะเป็นกิ่วกะหล่ำเจนะคะ เราจะไม่มีเนื้อสัตว์หรือ อะไรที่เครื่องปรุงที่เกี่ยวกับเนื้อสัตว์นะคะ ใส่ตะกัวลงไปแล้วเราจะมาใส่กะหล่ำปีที่ทอดแล้วนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เรามาดูเครื่องปรุงกันนะคะ ในนี้จะมีซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาล 1 ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปในหม้อได้เลยนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนี้ก็เหลือขั้นตอนการตุ๋นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เห็ดหอมลงไปด้วยนะคะ ใส่เห็ดหอมแล้ว ก็ ต้องเปิดไฟเบาแล้วนะคะ ตุ๋นเขาค่ะ กิ่วกะหล่ำของเราอยู่ในขั้นตอนการตุ๋นนะคะ ถ้าใครชอบ สีที่เข้มกว่านี้ก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปได้อีกนะคะ แต่ต้องดูความเค็มด้วยนะคะ รสชาติกิ่วกะหล่ำของเราก็ จะออกเค็มหวานนะคะ ได้ความหอมจากกะหล่ำปีทอดค่ะ ทุกคนคะ เรามาดูกะหล่ำปีของเรานะคะ ได้ที่แล้วนะคะ หลังจากผ่านการตุ๋นมานานกว่า 30 นาทีนะคะ ถ้าทุกคนชอบนิ่มๆก็สามารถตุ๋นต่อได้นะคะ มันจะเข้าเนื้อ มันก็รสชาติก็จะอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ กะหล่ำปีของเราไม่เละแน่นอนค่ะ เพราะการทอดนะคะ การทอดจะช่วยให้กะหล่ำปีไม่เละนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูกิ่วกะหล่ำของเรา การกิ่วคือต้องทำให้น้ำแห้งนะคะ สามารถแห้งได้กว่านี้นะคะ แต่ของพี่เอาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเวลาไม่พอ กิ่วกะหล่ำของพี่จะใส่ตะกัวด้วยนะคะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวค่ะ จะได้มีอะไรที่เคี้ยวๆ ค่ะ ทุกคนทานข้าวกันค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูเจนะคะ ทานข้าวกันค่ะทุกคน กิ่วกะหล่ำค่ะ กิ่วกะหล่ำปีตะกัว เห็ดหอม บายบ้านอบอุ่นค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ทานข้าวกันค่ะ อย่าลืมทานข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ